ตรงนี้ จะมีพระอยู่ข้างในนะครับ ก็ จะขึ้นไปกราบ แล้วก็ส่องอธิษฐานขอนะว่าต้องการอะไร ตอนนี้กันเกากำลังเข้าคิวอยู่นะ ไม่รู้ว่าอยากได้อะไรเนาะเจ้าลูกชายผมเนี่ย
อยากได้ลูก
อย่าอยากได้เนี่ยพออยากได้ลูกเอ้ย
อยากได้น้อง
โอ้ยใครจะมาจะได้น้องสาวกับเมยมันแล้วเนี่ย ขอที่มีผลกับตัวเองนะลูกอย่าขอที่มันมีผลกับพ่อกับแม่นะ เป็นกับว่าถอดเกิบกันบ่ลูก โอ้ยถอดตั้งเทิงอะไรลูกโอ้ยกว่าสิลงมาถอดมันก็
เอาเฮ็ดตาเฮ็ดแนวนี้ ตาผมเป็นหยัง ตาก็ยังซอยลูกเด้อจะเป็นมงคลเด้อ
เอา กราบดีๆลงกราบที่ลูกนั่งกราบที่เดี๋ยวลูกฮะ นั่งกราบ
บ่บ่เราคนรุ่นใหม่เพิ่นบ่ผู้สู้กัน
เอาขอเบิ้งมาแต่เนี่ย ซองละอธิษฐานเราขอเด้อ
เห็นจักองค์
เห็นจักองค์ลูก เอา อธิษฐานเราขอ เอามา
ดาดีสิเห็น วัตถุองค์อยู่ดอก
เหรอสี่ห้าองค์เอา
สี่ห้าองค์ก็ประมาณนี้
โอเค
4 ถึง 5 องค์ครับ